อ่ะอ่ะ
เขาไม่ใกล้
อ่ะอ่ะอ่ะโอ้โอ้โอ้แพงแพงแพงอ่ะ ยังมาซิมมีนั่นเอ้
แนมนาว่าบ่เคยเห็น
ย บ่คนมากัดมือข่อยไหม
เออเขาเขาบ่ได้บ่บ่ฮู้จักกินเขาบอก
อ่ะอ่ะมามามา
นี่
สวัสดีสวัสดีค่ะ พี่พี เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะคะ วันนี้นะคะน้องขวัญ เดิน จะไปเที่ยวนะคะทุกคนจะไปเที่ยวนั่งรถ บี ที เอส คนเดียวนะคะทุกคนดู เราตอนนี้กำลังรอรถมานะคะทุกคน อืม มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเราไปกัน เดี๋ยวขึ้นรถกันจ้า หนาวมาก คนเยอะมาก
ช่องนนทรี
เราจะไปลง ที่ สยาม
ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของขบวน ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านใน
โอเคค่ะ เราต้องลงไปอีกใช่ไหม ลงไปอีกชั้นหนึ่ง ไปคนเดียวก็หลงทางเหมือนเดิมทุกคน หลงทาง ขึ้นข้างบน ลงมาจากข้างบนนะขึ้นไปอีก <laughs> แบบนี้แหละ ไปคนเดียวทำไงได้ ใครบอกว่าจำไม่จำเลย หลงเหมือนเดิม นี่ แล้วจ้า หมอชิดจ้า ถึงแล้วหมอชิด คนเยอะมากทุกคน คนหลายแฮงพี่น้องเบิ่งแน่ป๊าดเธอคนเนียงหลายโพดโพเดี๋ยวเราสิลงไปตอกบัตรกัน ลงไปตอกบัตร นี่สวนจตุจักรฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วอืมคนหลายแฮงคนหลายแท้กางเกงกันมาว้าวคนหลายเลยทุกคนว้าวยืนรอซื้อตั๋วว้าวถึงแล้วจตุจักรทุกคนสิไปหาย่างเล่นเนาะหาย่างเล่นเพื่อสิมีผู้บ่าวจักคน <laughs> ป๊าดแต่ผูกทุกคนถนนประเทศไทยเบิ่งแหน่บ้าที่ลึกว่าโหลดบ่จักโหลดบ่จักคนเนาะ จักรถประจักคน เอาลงมาทางลิฟต์ทุกคน ลงมาทางบันไดเลื่อน ไป คนหลาย คนเยอะจัง จุดนี้ก็คือจะเป็น จะเป็นอ่าชั้นใต้ดินนะคะทุกคน รถไฟใต้ดินนะคะจุดนี้ โอ้โหสุดยอดมากเดี๋ยวเราจะเดินไป เที่ยวสวนจตุจักรกัน ว้าวทุกคน ว้าว คนหลายแฮง คนคือหลายแท้อันนี้ ว้าว ไปทางไหนล่ะทีนี้ ว้าวทุกคน คนหลายอะไร เป็นครั้งแรกที่น้องขวัญมา ว้าว เยอะจัง โอ้ มีแต่ผู้บ่าวผู้สาวเขาจะมายืน มานั่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแล้วเห็นแล้ว ป๊าด โอ้โอ้โอ้ ใช้กระลอกไปหาเบิ่งกระลอกกันนะ ไปหาเบิ่งกระลอกกันนะ ใส่เนาะ ว้า เปียกตัวนี้ เปียกหมดแล้ว ป้าเธอ ใส่อะไรกระลอกอืมไรเด้อันนี้ เผื่อเด้นี่เบิ่งนี่ ไปแล้ว
เอาขึ้นไป
ใส่อะไรกระลอก
คุณทางข้างหลัง
สบายดี
ข้างหลัง นี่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  ตรงเด้อ
เปียกนะ มันเปียกนะ
ระวังเลยเด้อ
ทุกคน
ล่างน่ะ
เปียก อ่ะอ่ะ
บ่เข้าไปใกล้
อ่ะอ่ะอ่ะโอ้โอ้โอ้แพงแพงแพงอ่ะ ยังมาซิมอีกนะหันเอ้
แนมหน้าว่าบ่เคยเห็น
ย บ่คนมากัดมือข่อยไหม
เออเขาดิเขาบ่ได้บ่บ่รู้จักกินเขาบอก
อ่ะอ่ะมามามา
นี่
สงสัยบ่มัก
ย้านแล้ว
<laughs> สงสัยบ่มัก
ไปพูดไปพูดไปพูด
สงสัยบ่มัก มากัดมือเขา
เพื่อ เพื่ออิ่มแล้ว
ใช่ล่ะ
เวลาเขา
กะลออยู่ซ้ายมามามา
พี่ไม่กล้าพี่
อ้าว
ไม่กล้าพี่
ฮันแน่ตอนนั้นหัน อยู่เทิงหัน
พี่มาแล้ว
ใช่
นั่นไงคน แนมตาดินั่นแนมตา
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
นี่ผมมาแล้ว
ครั้งแรกทุกคน ให้น้องกระลอกกินอาหาร โอ้
แย่งกัน
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันเอาดีๆเอาดีๆ อย่าแย่งกัน
มองหน้ามองหน้ามองหน้า โอ้ยขวางงูเลยบ่ให้ของงูมากินเลย
เออ อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้
โอ้ย หยานบ่ได้กิน ใส่ไปซะแหละ มันจะมีช่วงประมาณจักโมง
สี่สามสี่ไอ้สี่โมงตอนเย็นสี่โมงโมงเช้า เจ็ดแปดโมงเช้า
อ๋อ
สี่โมงห้าโมงหกโมงสิบโมง
มันออกมาเป็นช่วงเนาะ
ลงมือลงมือ
แน่บ่ได้เห็นเลยนี่
นั่งไปเรื่อย
แปด
แล้วเขาเห็นเฮาสิลงมาหา น้อง
เรียกบ่เป็น ไหนอยู่ไหน หนูอยู่ไหนหนู
ไปไปเที่ยวล่ามาเต้บนหมดกระรอกอยู่ใน อเดตลาดมาขาย
บ่บ่
เป็นตัวโต
บ่สงสารบ่
เป็นคนมาโตหรอวะ
<laughs> ใส่ล่ะ อ้าวมีการขอบคุณค่ะด้วย
คุณคุณคุณแรงมาแล้ว
อ่าแลนมาเอง
วางลงวางลง
อ่ะอ่ะ จุดจุดจุด <laughs> เอิญว่าเป็น
เออเออ
ว้าว
อืม
ขอบคุณค่ะมีมารยาทด้วย
พวก มีมารยาทสวัสดีครับ นั่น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 
มามามา อย่าแย่งกันนะอย่าแย่งกันนะ อ้าว อย่าแย่งกันเอา มาเอาเร็วมาเอาเร็วมาเอาเร็ว
เราต้อง จำกินเราไม่ไม่ไม่กินเรา
มาเอามาเอา มาเอาเร็วมาเอาเร็ว
เขาจะรู้กินเขาจำกินเราได้
มามามา
ลงมาอ้วนแล้ว
โอ้ยสวยจังเลย อ้าวตื่น
เขาตื่นอยู่เขาตื่นอยู่ แรกๆก็จังจีแหล้ว ก็ได้ไปค่ำหนึ่งกลับมาแล้ว ย่างไปอีกรอบหนึ่ง
มามา อยู่ไหน
แลนมา
โอ
หัวต้น
้ฝนกินเอากินเอาเฮ
หัวพุ่น้
ย
แนมนะที่ละก็พุ่นอะไร ขึ้นไปแล้ว
นี่นะนี่นะนี่นะ กินบ่ได้เบิ่งบ่ได้ได้นี่ เว้ย
นี่นี่
สวัสดีค่ะ เอาอาหารมาให้ นี่ มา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 เอาเร็วมาเอาเร็ว ตกใจเหรอคนสวย
ไม่พูดเจ้า
<laughs> อ่ะอ่ะเอามามามา โอ้โห ขอบคุณค่ะด้วยเด้อ ตกใจ
ล้างเจ้า
ไหน
นี่นี่นี่ คือดังดัง ล้างเจ้า
ป้าผุนสองสามตัว นี่ตัวเล็กมา ไม่เล็กนะเนี่ย เอาเร็วเอาเร็ว
ข้างหลังเจ้าย่างไปหาน่ะ
มาเอาเร็วมาเอาเร็ว
ข้างหลังเจ้าย่างไปหา
เอ๊บเอ๊บเอ๊บ ไหนอ่ะ เจ้าเอ๋
วางลง วางลง
เจ้าเอ๋
ย่างไปหา
อ่าอ่าอ่าเร็วโอ้ยน่ารักจังเลย ไปแล้วนู่น ไปแล้วไปแล้ว
ข้างหลังเจ้าน่ะ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ให้อาหารกระรอกครั้งแรกนะคะทุกคน
ตลอดครั้งแรกก็หัดไว้
โอ้ตื่นเต้นมากเลย
แล้วก็ไปอยู่ ตอนนั้นเขตบ้านเจ้าก็ไปอนุรักษ์ไว้เนี่ย ไม่งั้นไม่เหลือให้ทุกคนรู้
โอ้
คือว่าทุกคนคือเขาขายอยู่ คน
จะหมดแล้ว ไหนอะมองไม่เห็น
ตรงไป นี่หัวเจ้า
มามาลงมาเร็วลงมาเร็ว ลงมาลงมา ลงมา อึบ
ไม่ได้
ขอบน้ำ
โอ้ตัดนี้เลย โอ้ มีการเลือกด้วยแสดงว่าอะไรเนาะแสดงว่าอิ่มแสดงว่า
โอ้ อืม
นะ อืม ถ้าตัวไหนอิ่มเขาจะเขาจะกัดทิ้งเลยนะ ถ้าเป็นตัวเขาจะกัดไว้
เอาแล้วนกนี่กินไม่ได้เหรอ
อืม เพราะว่าเขาบอกให้อาหารนกกดกินกดเขา
นกนี่กินได้ไหม มามามา นี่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  อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน จ๊ะเอ๋ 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 โอ้ยกินอร่อยเลย กินอย่างอร่อยอร่อย ไปไหนแล้ว หมดแล้ว
เดินไปทางเก่าไม่ระวัง
ยังเหลือชิ้นเดียว
เดินไปทางเก่า ไปเลย เดินลงมา
ชิ้นสุดท้าย
ข้างไปเขา
ชิ้นสุดท้ายนะคะ ชิ้นสุดท้ายนะคะ ไม่กิน
กิน
อิ่มแล้ว
กินอยากขอตัวอยากขอตัว ขอเป็นตัวได้ไหม
อิ่มแล้วพอแล้วนะ
ขอตัวไหมขอเป็นตัวได้ไหมจับมือ จับมือ จับหางจับหางจับ จับหางจับหาง
ให้จับไหม
อิ่มแล้วบ่ คุณยังไม่คุณ ขนาดว่า
มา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  มีมาแล้วมาแล้ว นี่ อุ้ย เจ้าอยากหลินกับข่อยตี
ลีล่าขนาดนี้
หลินกับข่อยตี
ลีล่าขนาดนี้
เอ๊ไปแล้วไปให้ตัวอื่นดีกว่า นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เด็กในตลาดสปปลาวนะโอ้โห
มาเร็วมาเร็ว
ตลาดขาย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
แต่ว่าเขาไปปล่อยเขาเขา
อ้าว
ช่วง
โอ้โห โอ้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 
คือความน่ารักจะตายบ่คือความน่ารักจะตายจะ
ได้เลยกระดึบกระดึบกระดึบ ใช่
เป็นอย่างเขาคือจับมาขายมาอย่างอยู่สปปลาวนี่ เขาก็มีกฎหมายอยู่ได้เนาะ
บ่หู แม่นก็บ่หูคือกันแหละ น้องก็บ่เคยกินเนาะ
แต่ชนบทคือว่าแหละแต่ว่าในเมืองเขาก็บ่
มันเป็นชนบทจังซี่ มีหยังกินหมด
หมดเยี่ยม
เบิ่งแหน่คุณ ใส่กระดับกระดับอาหารหมดแล้ว
นอนได้บัดนี้นอนจังซี่แหละ
ถึงเวลาแล้วบ่
นอนแนมเฮา
เวลาเพิ่นนอนเพิ่นนอนยังไง
นอนจังซี่แหละ
อ๋อนอนในงาใหม่เลยเหรอ
เออเทื่อมี
อ่ะแล้วมันบ่ตกดิล่ะ
บ่เทื่อมีห้างกับฝนตกสิเขาก็จะไปอยู่ในห้าง
อ๋อ
แต่ตอนนี้เขาบ่ได้นอนจังซี่ดอกเขานอนเบิ่งเฮาคือเขากิน
อ๋อหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหนูหมดแล้วเดี๋ยวมื้อหน้าเด้อ เดี๋ยวมื้อหน้าเด้อ มื้อหน้ามาใหม่ โอเคบ่
ขอบคุณหน่อยแล้ว
ขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ ไปแล้ว
ไปแล้ว
ลงมาลงมาขอบคุณก่อน ลงมาขอบคุณก่อน ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยหาอาหารอย่างเดียว ไปขึ้นไปนอน
เฮ้ย
ขึ้นไปลงมานะค่ำแล้ว
<laughs>
โอเคนะครับสำหรับที่นี่เนาะครับ
โอเคนะคะทุกคนวันนี้เนาะน้องขวัญก็มา
เฮ้ยสาวสวรรค์
เอ่อ ให้อาหารกระรอกนะคะ แป๊บเดียวเอง มาไม่ทันเนาะกลางวัน นี่ น้องขวัญมาให้กันเล่ามาให้อาหารกระรอกครั้งแรกเนาะ มามา
เอาแบบผมนี่ยังไงนะ
โชคดี โชคดีที่ได้มาเห็นกระรอก โอ
เอาแบบผม้นี่หน่อยนึง
โชคดีแล้วมันนี้
เอาเอา
นะคะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้น้องขวัญจบ ก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ